งานหลายๆงานเป็นงานที่น่าเบื่อ เพราะมันต้องทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ แถมกว่าจะเสร็จก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร แต่สิ่งที่ทำให้งานเหล่านั้นน่าสนใจก็คือ พนักงานที่ทำอะไรเหล่านั้นจนเชี่ยวชาญ เกิดเป็นความเร็ว หรือทำอะไรแบบที่คนอื่นไม่เคยทำจนหลายๆ คนทึ่งกับความสามารถของพวกเขา และสิ่งที่โชคดีมากก็คือ ผู้คนได้บันทึกวิดีโอเหล่านี้เอาไว้ทำให้เราได้รู้ความน่าทึ่งของมนุษย์ว่า ถ้าหากเราตั้งใจทำอะไร ก็สามารถเป็นสุดยอดในสิ่งที่ทำได้ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชม 15 พนักงานขั้นเทพ ที่จ้างมารับรองว่าคุ้มแน่นอน 1. เทพแห่งการร่อนแป้งพิซซ่า พิซซ่าคืออาหารที่หลายๆ คนชื่นชอบ ซึ่งหนึ่งในส่วนประกอบหลักของมันก็คือแป้งพิซซ่า ใครจะรู้ว่ามีคนที่คลุกคลีกับแป้งพิซซ่าได้ทำการฝึกท่วงท่าการควงแป้งขึ้นมา เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับลูกค้าได้ชมระหว่างการรอพิซซ่า การร่อนแป้งและการควงแป้งพิซซ่าราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย นับว่าเป็นอะไรที่หาดูได้ยาก สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ มันลื่นไหลไปตามร่างกายแบบน่าเหลือเชื่อมากๆ หากดูดีๆหลายๆ ครั้ง มันก็เหมือนจะตกลงพื้น แต่ไม่ว่าจะยืนหรือจะนั่ง มันก็ยังคงหมุนและไม่ตกพื้นเลย ซึ่งทักษะการควงแป้งแบบนี้มีการจัดแข่งขันขึ้นด้วย และคนที่มีความสามารถในการควงแป้งแผ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแป้งพิซซ่า แป้งโด แป้งโรตี มักจะเข้าแข่งเพื่อชิงความเป็นหนึ่งในการเป็นเจ้าแห่งการควงแป้งนั่นเอง 2. ผู้เชี่ยวชาญการเก็บกวาดทำความสะอาดโต๊ะ งานเก็บกวาดอาจจะเป็นอะไรที่ดูน่าเบื่อสำหรับหลายๆคน แต่วิดีโอนี้มันจะเป็นการเก็บโต๊ะที่อาจจะทำให้คุณตื่นตาตื่นใจได้ไม่น้อย และต้องบอกไว้ก่อนว่าวิดีโอนี้ไม่ได้เร่งสปีดให้เร็วขึ้นแต่อย่างใด การเก็บภาชนะและการทำความสะอาดโต๊ะหลังจากลูกค้ากินเสร็จเป็นหน้าที่ของเด็กหนุ่มคนนี้ ที่เขาทำงานอยู่ในเมืองเพนซาโคลารัฐฟลอริดาในประเทศสหรัฐอเมริกา การเก็บภาชนะแบบรวดเร็ว โดยใช้ประสาทสัมผัสขั้นเทพที่เกิดจากความคุ้นชิน แม้ว่าโต๊ะจะเต็มไปด้วยจานชามแก้วน้ำ แม้ว่าโต๊ะจะเต็มไปด้วยจานชามถ้วยแก้วน้ำขวดน้ำช้อนส้อมมีดซอสกระดาษทิชชู่เศษอาหารคราบน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ มันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเขาเลย รวมถึงเขายังเรียงภาชนะต่างๆไว้เป็นระเบียบอีกด้วย 3. นักร่อนแป้งพารอตต้า พารอตต้าคืออาหารที่เป็นที่นิยมของชาวอินเดีย ซึ่งต้องนำแป้งมาทำให้แบนในความหนาที่ได้ที่และทอดลงบนกระทะ ซึ่งร้านขายพาราต้าร้านนี้ตั้งอยู่ในรัฐทมิฬนาฑูของประเทศอินเดีย มีผู้เชี่ยวชาญด้านการโยนแป้ง เขาโยนได้แม่นยำมากๆ รวมถึงคนรับแป้งก็ทำงานเข้าขาได้เป็นอย่างดี และเนื่องจากระยะกระทะที่ห่างจากโต๊ะนวดแป้งพอสมควรทำให้คนนวดแป้งต้องนำแป้งให้คนทอดอย่างรวดเร็ว เพราะลูกค้ามาอย่างไม่ขาดสาย หากจะนวดแล้วนำแป้งส่งให้ทีละมากๆก็อาจจะทอดได้ช้า เขาจึงต้องร่อนแป้งอย่างที่เราเห็น แต่ถ้าหากไปตั้งโต๊ะนวดใกล้ๆกระทะแล้วล่ะก็คงไม่ได้เห็นการร่อนแป้งที่เป็นเอกลักษณ์อย่างนี้แน่นอน 4. พันเทปกล่องขั้นเทพ พนักงานที่จำเป็นต้องใช้เทปในการทำให้กล่องที่บรรจุสิ่งของนั้นแน่นหนารัดกุม โดยพนักงานคนนี้ได้ทำการใช้เทปอย่างเชี่ยวชาญ เขาทำการหมุนกล่องและให้เทปหมุนรอบแบบแน่นหนา ในขณะที่พนักงานอีกคนจะต้องใช้เวลามากกว่าพอสมควร หากเปรียบเทียบการทำงานระหว่างคนแปะเทปด้านหลังแล้วล่ะก็ เราจะเห็นว่าคนที่ทำอยู่ด้านหน้าทำได้ไวกว่าหลายเท่าเลยทีเดียว รวมถึงพอพันเทปออกมาแล้ว กล่องก็ยังดูสวยงาม เทปทั้งหมดแนบกับกล่องโดยที่ไม่ย่นอีกต่างหาก 5. นักเคลื่อนย้ายถังบรรจุน้ำมัน การเคลื่อนย้ายถังจำเป็นต้องเอียงและหมุนเพื่อให้มันเคลื่อนที่ แต่ด้วยความชำนาญของพนักงานเคลื่อนย้ายถังน้ำมันนี้ทำให้เขาฝึกฝนทักษะการกลิ้งน้ำมันได้อย่างง่ายดาย และมันก็แม่นยำมากๆราวกับจับวาง เขาเอียงตัวถังและดันทำให้ถังโค้งไปถึงจุดที่ต้องการแบบน่าทึ่ง ทำให้งานของพวกเขาสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แถมยังใช้แรงน้อยกว่าอีกต่างหาก ทั้งสองคนสามารถเคลื่อนย้ายถังน้ำมันได้หมด 13 ถังภายในเวลา 1 นาทีเท่านั้น หากว่าพวกเขาหมุนเอียงและเข็นถัง มันก็อาจจะช้ากว่านี้ได้ถึง 2 เท่า นับว่าเป็นความสามารถที่พบเจอได้ไม่บ่อยนัก 6. พนักงานจัดโต๊ะจีนมืออาชีพ นี่เป็นพนักงานที่อยู่ในภัตตาคารจีน พวกเขาสามารถจัดเรียงจานชามและภาชนะต่างๆได้อย่างรวดเร็ว โดยที่พวกเขาวางกระจกและเรียงจาน ก่อนที่จะหมุนกระจกพอประมาณ จานทั้งหมดก็เรียงเป็นระเบียบแบบน่าเหลือเชื่อ แม้ว่าจะมีภาชนะที่ซ้อนกัน หรือมีสิ่งของอยู่บนภาชนะก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับพนักงานเหล่านี้ เพราะพวกเขามีประสบการณ์ในการกะน้ำหนักในการหมุนทำให้จานเรียงกันอย่างสวยงาม ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้งานของพวกเขาเร็วกว่าการจัดวางทีละใบรอบๆโต๊ะ นับว่าเป็นความสามารถที่เสี่ยงจานแตกพอสมควร นอกจากนี้เขายังสามารถเรียงถ้วยให้อยู่ตรงช่องว่างระหว่างจานได้อีกด้วย นับว่าเป็นความสามารถที่ต้องใช้เวลาฝึกฝนไม่น้อยเลยทีเดียว 7. การทำงานที่ว่องไวของนักผจญเพลิง นี่เป็นการสาธิตการกู้ภัยพนักงานดับเพลิงในประเทศจีน เราจะเห็นนักดับเพลิงปีนขึ้นตึกไปโดยใช้บันไดและเสาโดยความพร้อมเพรียงและรวดเร็ว ซึ่งการปีนจะต้องใช้ความแข็งแรงและความระมัดระวังเป็นอย่างมากในเวลาเดียวกัน พวกเขายังสามารถส่งนักดับเพลิงคนอื่นข้ามไปยังห้องอีกชั้นได้อย่างง่ายดาย โดยใช้วิธีการเหยียบบ่าเพื่อขึ้นไปยังอีกชั้น การประสานงานกันอย่างลงตัวนอกจากจะสวยงามแล้ว ยังทำให้งานของพวกเขาเป็นไปอย่างรวดเร็ว แต่แน่นอนว่ากว่าที่จะออกมาแบบนี้พวกเขาต้องใช้เวลาฝึกนานมากพอสมควร นอกจากนี้ยังมีวิดีโอที่มาจากประเทศญี่ปุ่น เป็นการฝึกซ้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพลิงไหม้ คนในทีมจำเป็นต้องมีการประสานงานและปฏิบัติสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ทั้งการสวมอุปกรณ์ การผูกเชือก การให้สัญญาณ รวมถึงใช้ความแข็งแรงในการปีนป่ายและเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยด้วย นับว่าเป็นการซ้อมที่ดูจริงจังและมีประสิทธิภาพมากๆ 8. นายแบบโพสท่าแบบรวดเร็ว หลายๆคนอาจจะเคยประสบปัญหาว่าไม่รู้จะโพสท่าอะไรก่อนถ่ายรูปดี แต่คงไม่ใช่ปัญหาสำหรับนายแบบคนนี้ เพียงเสี้ยววินาที เขาสามารถเปลี่ยนท่าโพสได้อย่างฉับไวและสวยงาม โดยที่ตากล้องไม่ต้องมาคอยบอกว่าเขาต้องทำอะไร ท่วงท่าที่เป๊ะปังราวกับว่าเขาผ่านงานถ่ายแบบมาอย่างโชกโชน ทำให้วิดีโอนี้ถูกโพสต์ลงอินเทอร์เน็ต ผู้คนต่างฮือฮาและชื่นชมนายแบบคนนี้เป็นจำนวนมาก 9. สาวมือไว นี่เป็นวิดีโอจากประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งถ่ายในโรงงานแห่งหนึ่ง จะเห็นว่าพนักงานหญิงหยิบของจากเครื่องจักรด้านหลัง และจัดเรียงลงตะกร้าอย่างว่องไว มือของเธอไวราวกับเครื่องจักร ที่จัดวางของลงตะกร้าได้อย่างไม่ขาดตอน ทั้งคู่ทำงานเข้าขาและรู้จังหวะกันเป็นอย่างดี ซึ่งการทำงานแบบนี้เสร็จไวกว่าให้ของลงมากองไว้เยอะๆ แล้วจัดเรียงทีละชิ้นอย่างแน่นอน 10. นักการเงินนิ้วไว อาซึกะ คามิมุระ พนักงานการเงินของบริษัทแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลขเป็นหลัก ทำให้เธอต้องใช้เครื่องคำนวณอย่างเครื่องคิดเลข เพื่อให้งานสะดวกและรวดเร็วขึ้น และด้วยทักษะการกดเครื่องคิดเลขที่เรียกได้ว่าไวแบบแทบมองไม่ทัน ทำให้เธอเป็นคนที่โดดเด่นในบริษัทมาก และงานของเธอก็เสร็จไวกว่าชาวบ้านอีกด้วย แต่เธอก็เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างเท่านั้นสำหรับคนที่สามารถใช้เครื่องคิดเลขได้ไว ยังมีเด็กสาวและเด็กหนุ่มจำนวนมากต้องการความสามารถนี้ สำหรับความนิยมนั้นมันก็มากถึงกับมีการจัดการแข่งขันคิดเลขไวขึ้นมาหลายต่อหลายครั้ง นอกจากนี้ในบางโรงเรียน ถึงกับตั้งชมรมเครื่องคิดเลขขึ้นมา เพื่อเสริมสร้างทักษะในการใช้นิ้วบนเครื่องคิดเลขให้ไว รวมถึงมีตำราการสอนการกดเครื่องคิดเลขแบบจริงจังอีกด้วย 11. ผู้เชี่ยวชาญด้านการตัดกระดูกไก่ เครื่องตัดกระดูกไก่ที่เรียกได้ว่าเอาชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งผ่านใบมีดไป มันสามารถแยกออกจากกันแบบง่ายดาย ซึ่งพนักงานคนนี้ก็นำไก่มาผ่านเครื่องตัดแบบรวดเร็ว จนเรียกได้ว่าเสียวนิ้วขาดแทบจะทุกวินาทีที่ทำ มือและนิ้วของเขาเฉียดฉิวเพียงไม่กี่เซนติเมตร แต่น่าเหลือเชื่อที่เขาสามารถนำไก่หลายตัวผ่านชิ้นส่วนต่างๆได้ในเวลาเพียงไม่ถึงนาที นับว่าเป็นความเร็วที่เสี่ยงมากๆ หากไม่เชี่ยวชาญก็อาจจะเกิดอันตรายได้ 12. นักสแตมป์กระดาษความเร็วสูง กองเอกสารที่จำเป็นต้องประทับตาที่สำคัญลงไป ชายอินเดียคนนี้สามารถปั๊มกระดาษได้เป็นร้อยในเวลาไม่ถึงนาที มือขวากดลงที่ตลับหมึกและประทับตาลงกระดาษ มือซ้ายปัดหน้ากระดาษเพื่อเปลี่ยนหน้าถัดไป มือทั้งสองทำงานประสานกันอย่างลงตัว ทั้งว่องไวและแม่นยำ นับว่าความสามารถนี้ก็ทำให้หลายๆคนทึ่งได้ไม่น้อยเลยทีเดียว 13. เรียงอิฐแบบทีมเวิร์ก พนักงานก่อสร้างทั้งสองคนที่ทำงานกันอย่างแข็งขัน คนหนึ่งโยนอิฐ อีกคนหนึ่งรับและเรียงอิฐอย่างรวดเร็ว แม้ว่าเขาจะเรียงได้ทีละ2ก้อน แต่การประสานงานกันแบบนี้ ทั้งสองคนสามารถเรียงอิฐตัวหนอนจำนวนมากได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที ทำให้เขาสามารถรับเหมางานต่อไปได้เร็วขึ้น แต่กว่าจะทำได้ก็ต้องมีความคุ้นเคยและความชำนาญพอสมควร 14. บรรจุไพ่ลงกล่องอย่างรวดเร็ว นี่เป็นวิดีโอที่มาจากเว็บไซต์โยคูประเทศจีน โดยในวิดีโอมีพนักงานแผนกที่บรรจุสำรับไพ่ลงกล่องที่ต้องทำงานแข่งกับเวลา โดยเขาสามารถพับกล่องกระดาษที่แบอยู่ บรรจุลงกล่องโดยใช้เวลาเฉลี่ยเพียง 3 วินาทีเท่านั้น นับว่าเป็นความเร็วที่มาจากการทำงานซ้ำๆจนเขาคุ้นเคย และไม่ใช่มีเพียงผู้ชายคนนี้เพียงคนเดียวที่สามารถทำแบบนั้นได้ เรียกได้ว่าความเร็วของแต่ละคนนั้นไม่แพ้กันเลยทีเดียว 15. มือไวดีลีลาเด็ด ผู้ซื้อไก่จากร้านฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่งได้บันทึกวิดีโอของพนักงานที่ทำงานอย่างคล่องแคล่วว่องไว เขาบรรจุไก่ใส่กล่อง แล้วเอากล่องใส่ลงในถุง ใส่บิลและใส่ซองซอสลงไปแบบแทบจะมองไม่ทัน รวมถึงยังโยนกระป๋องน้ำอัดลม แล้วก็ดีดส่งให้แบบเท่ๆนับว่าเป็นลีลาเฉพาะตัว และไม่ค่อยมีให้เราเห็นมากนัก ทั้งหมดนี้ก็คือเหล่าพนักงานและเจ้าของขั้นเทพ ที่เรียกได้ว่าพวกเขามีลีลาและความว่องไวที่เพลินตา ที่ใครหลายๆคนได้เห็นก็มักจะประทับใจจนต้องถ่ายวิดีโอเอาไว้ นายจ้างที่จ้างพนักงานเหล่านี้ก็ต้องชอบใจ เพราะงานเสร็จไวสร้างความประทับใจให้ลูกค้า นอกจากนี้มันยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน เพราะมันทำให้เห็นว่าหากเราตั้งใจฝึกฝนทำอะไรแล้วล่ะก็ มันจะทำให้เราเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นๆเป็นอย่างดี หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ